ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเกม MEEET social game อยู่นะครับ เป็นเกม ปลูกผัก ทำฟาร์มนะครับ นะ วันนี้มาดูในเรื่องของการ ส่งสินค้าให้กับ Businessmen แล้วก็ Order board ละกันนะครับ คือ การส่งสินค้าเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน สาม อย่างหลักๆนะครับ อันแรกคือ Order board นะครับ ตรงนี้ครับ ตรง หน้าบ้านเราเนี่ยนะครับ ข้างๆรถสีแดงเนี่ยนะครับ คลิกเข้าไปเลย เนี่ยครับ มันจะมีอยู่ เก้า อย่างด้วยกันนะครับ นะให้เราเลือกออเดอร์ได้เลยนะ ว่าเราจะสามารถ ส่งอะไรได้บ้าง นะครับ โดยที่เครื่องหมายติ๊กถูกด้านล่างนะครับ แสดงว่าเรามีของครบแล้ว นะครับ อย่างตัวนี้ครับ อันแรกเลยเนี่ยมีของครบแล้วเราสามารถกด send ได้เลยนะ นะครับ รถมันก็จะวิ่งไป นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูตัวอย่างสักอันหนึ่งละกัน สมมุติผมจะส่งอันนี้นะ ผมกด send เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูรถสีแดงเมื่อสักครู่นี้นะ มันจะวิ่งไปส่งนะ ปึ๊บ นี่นะครับ ปึ๊บไปแล้ว นะครับ แต่มันไปแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวมันก็กลับมา เราสามารถส่งต่อได้เลยนะ กลับมาแล้วครับ อันนี้นะครับก็จะทำให้เราได้ทั้งค่า อี เอ็กซ์ พี นะครับ เพื่อไปอัพเลเวลแล้วก็ได้ เหรียญทองแดงมาส่วนหนึ่งนะครับ นะ อันเนี้ยถ้าพอเล่นไปสัก กลางๆเกมแล้วเนี่ย อาจจะส่งบ้างไม่ส่งบ้างก็ได้ครับ เพราะว่า มันได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะนิยมไปส่ง ตัว Businessman กัน นะครับ ก็คือตัวนี้ นะอันนี้ ผม เลเวลยี่สิบสามนะครับ ตอนนี้ก็เปิดได้ สอง ช่องนะครับ ก็คือ มิสเตอร์กาลี่นะครับ กับ Joyce นะครับ อันนี้ก็ คนแรกผมมีครบแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวลองใส่ดูเลยก็ได้ครับ นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็โหลด อันที่สองเช่นเดียวกันครับ คลิกเข้าไปแล้วก็โหลด อันที่สามก็เป็น White Sugar นะครับ น้ำตาลทรายขาวนะ ก็โหลดเข้าไป นะครับ พอเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็กด send ได้เลยนะครับ อันนี้ อ่ะอันนี้ผมได้เป็น reward เป็น เอ็ม เอส ที นะครับ เพราะว่าเนื่องจากมีตัว ตัว Farmer นะครับ ตัว เอ็น เอฟ ที อยู่ นะครับอ่ะเสร็จปุ๊บ รางวัลที่ได้ของในเกมจริงๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ ด้วยกัน สอง อย่างหลักๆนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเอาไว้สร้าง สิ่งปลูกสร้าง เอาไว้สร้างร้านอะไรต่างๆ อัปเกรด อ่า ขอโทษที เอาไว้อัปเกรดบ้าน นะครับ กับคลัง นะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือจะได้เงินนะครับ เงินอันเนี้ยนะครับ เป็นเหรียญทองแดงเนี่ยเอาไว้อัพร้านต่างๆนะครับ confirm ไปนะครับ อันที่คนที่สองผมยังส่งได้ไม่ครบนะครับ เดี๋ยวดูก่อน สลัด ขาดสลัดนะ เดี๋ยวผมอันไหนส่งได้เดี๋ยวส่งก่อนเลย อันนี้เป็นไม้ไผ่นะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ cane นะครับ ตัวนี้เป็นซุปเนาะ แล้วก็อันนึงที่ยังขาดอยู่นะครับ ก็คือตัวสลัดนะครับ เป็นเบคอนสลัดนะครับ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ อ่า เบคอนสลัดนี่ไง ชื่อจริงๆอ่า เบ เอ่อ corn and bacon salad นะครับ อ่า คลิกไปเก็บเลย เก็บปุ๊บ ก็จะครบละ อ่า ไปส่งได้ปุ๊บ อ่า เดี๋ยวให้ข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ผมกด send นะ ปุ๊บ อ่า นี่คือได้รางวัลสำหรับอัพตัวคลังของเรานะครับ แล้วก็อัพบ้านของเรา แต่ว่าเราจะเห็นนะครับว่าจะไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี นะ นะครับ แต่ว่ายังได้เงินเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมยังแตกต่างกันกับ Order Board นะครับ Order Board จะได้ค่า อี เอ็กซ์ พี นะครับ เข้าไปดูอีกทีนึงนะ Order Board นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ รูปดาวเนี่ยมันจะเป็นตัว อี เอ็กซ์ พี นะครับ เพราะฉะนั้น Order Board จะได้สองอย่างนะครับ ก็คือตัว อี เอ็กซ์ พี นะครับ กับเงินในเกมนะครับ ส่วน Businessmen นะครับ จะไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ แต่จะได้เป็นของเอาไว้อัปเกรดบ้านแล้วก็โกดังนะครับ แล้วก็เงินในเกมนะ เป็นไงครับ ภาพสวยไหม ภาพสวยนะครับ แล้วก็มีพวกคนเนี่ยเดินอยู่ตามสถานที่ต่างๆนะ ลองซูมเข้าไปดูหน่อย สวยนะครับ ดูดูกราฟิกนะครับ นะ ดูน่ารักดีนะ นะครับ ดูมันเป็นแบบการทำฟาร์ม <coughs> ขออภัยครับ การทำฟาร์มแบบมีชีวิตชีวาดีนะครับ เห็นไหมครับ อ่า โอเค นมเนี่ยเก็บได้ละ นมเนี่ยที่ขวดมันแตกๆ เพราะว่าเราโดนขโมยนะ จริงๆ คือเราจะได้สองขวดนะครับ ถ้าขวดไม่แตกเราจะได้สองขวดนะครับ แต่ว่าถ้าขวดแตกเนี่ยเราจะได้แค่ขวดเดียวนะครับ ให้อาหารไปนะครับ วัวจะกินแครอทนะ ไก่เนี่ยนะ ไก่แตกฟองเดียวนะครับ ดูนะพอกดปุ๊บ มันจะได้แค่หนึ่งนะ เห็นไหมครับ บวกหนึ่ง แต่ว่าถ้าไข่ที่ไม่แตกเนี่ย ดูนะครับ จะได้สอง เห็นไหม จะได้สองฟอง แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี สองด้วย เห็นไหม โอเค หมูครับ หมูนี่ แตกหมดเลยนะ ก็ยังเอาอยู่นะครับ อ่าไม้ไผ่หมด เก็บก่อน โดนขโมยนะ ขาดขาดแบบนี้คือโดนขโมยนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เกมนี้สนุกครับ ขโมยก็ขโมยไปไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียส แล้วเราก็ไปขโมยคนอื่นมาเหมือนกัน นะ อ่า เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า มาสอนกันอีกนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้นะครับ ไม่ได้เป็นการเชิญชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงแค่มา สอนวิธีการเล่นเกมเฉยๆนะครับ โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ